สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ pjibgamer นะครับ กับวันนี้ครับ Friday Night Funkin' vs เจ้า Huggy แห่งเกม Poppy Playtime ครับผมมาแล้วนะทริปนี้มาวัดฝีมือกันหน่อยครับ หลังจากที่พี่จิ๊บได้เคยซุ่มซ้อมนะ โอเค ตอนนี้เรามาลุยใน Story Mode นะครับ ตอนนี้นะพี่จิ๊บจะลุย 2 ด่านให้ดูนะครับ เป็น Normal Mode กับ Hard Mode นะ จะลุยอยู่ 2 อันนะฮะ มาปะทะกันหน่อยครับ เจ้าฮักกี้นะ มา โอเค
Three, two, one, go!
Let's go มา come on มาดูซิว่าฉันจะจำราบจำกำราบแกได้ไหม เจ้าหมอนี่ มาเจอกันหน่อย อ่ะ เฮ้ come on มามันกัน yo yo ฮู้ เป็นไงล่ะ หลังจากที่ผมได้ไปซุ่มซ้อมฮะ ฝีมือผมดีขึ้นนิดหน่อยครับ มาโอ้โห พลาดไปแล้ว <laughs> สาซุ่มซ้อมอะไรวะเนี่ย เออว่ะ โอ้พลาดไปอีกอะ มา เอาว่ะ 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 พอสู้ได้อยู่ว่ะ พลาดอีกแล้ว โอ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ เอาพลาดอีกแล้ว เอาปะโถ พลาดง่ายๆอีกแล้ว เอา หัวสติหลุดฮะ เออ เอ บอกแล้วว่าพอได้อะพอได้ เออมา คอมโบมา เอาเว้ย พลาดเนี่ย จังหวะนี้อีกแล้ว ใครอยากเต้นเต้นได้น้อง เต้นเต้นไปด้วยเล่นไปด้วยนะ เออโอเคฮะ โอเค normal mode นะ miss ไป 24 ครั้งนะครับ rate 82% นะคะแนนอยู่ 98,050 นะน้อง เออพอไหวพอไหวพอสู้ได้พอสู้ได้ อ่ะ เดี๋ยว เราออกไปลอง hard mode กันแน่น้องๆครับ เจ้าฮัสกี้นะก็ไม่ธรรมดานะเจ้าหมอนี่ หลังจากที่เราฝึกมานะครับฝีมือพี่จิ๊บก็ดีขึ้นนิดหน่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปลุย hard mode กันนะครับว่าจิ๊บจะสามารถสู้กับ hard mode กับเจ้าฮัสกี้ได้ไหมมันจะเก่งขึ้นขนาดไหนเราต้องไปลองกันดูนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะอ่ะ ลองกันดูฮะ hard mode ครับผมมาเลย ลุยทันทีไม่มีรีรอใคร
3, 2, 1, go!
มา hard mode กับเพลงเดิมๆครับผมแต่ว่าความโหดเพิ่มขึ้นนะน้องๆนะเอา ไปลุยกัน เฮ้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 บิวก่อนบิวก่อนบิวก่อนเข้าเพลง เอ้าเอ้าเอ้า let's go เอ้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  เอ้เอ้เอ้ เอาปะโถ เออมันจะยากแค่ไหนวะ เออทีนี้มาพวกคอมโบเลยนะ โอ้โอ้โอ้ สติเริ่มหลุดครับน้อง ไล่ฉันดีนักใช่ไหม เดี๋ยวต้องสั่งสอนในเกมเนี่ย นี่เนี่ย เฮ้ย สั่งสอนตัวเองก่อน <laughs> ปะโถไอ้ มันจะยากอะไรวะ เอ้ยเอ้ย คอมโบรัวคอมโบหลุดนะ ตาตัวเองห้ามร้องนะ หลุดนิดนึงนิดนึง มาอีกแล้วคอมโบปีศาจ ยังจะร้องยังจะร้อง หลุดเลย มา เอาว่ะเอาจบเพลงว่ะ ก็มาดิครับน้องๆโหเอ้ย พลาดรัว ตาเริ่มลาย อาการเริ่มมา ไอ้ยา โอเคครับผมโอ้ในที่สุดนะเราก็ตบสั่งสอนเจ้าฮัสกี้ในโหมด hard mode ได้นะครับ risk ไป58นะโอ้โห 72% ครับ โอเค คะแนนก็ใกล้เดิมนะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง pjibgamer เลยนะครับกับ Friday Night Funkin' นะครับเดี๋ยววันหลังจะมาอัพ mod ใหม่ๆด้วยนะคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้าสวัสดีครับ